น่าจะรักกันมาตั้งนานสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีนะครับ
Billkin ครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยพี่อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมกันดาวน์โหลด Line Melody นะครับผมให้เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับได้รางวัล Black Melody ครับ
ครับผมก็วันนี้พวกเราสองคนก็เสียดายจริงๆนะครับผมที่ไม่ได้เข้าร่วมการแสดงในไลฟ์ครั้งนี้นะครับผมก็แต่ยังไงก็ตามเนาะเราได้รางวัลทั้งทีเดี๋ยวเราจะร้องเพลง รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเนี่ยให้ฟังกันแบบสั้นๆนะครับผม
ครับผม
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการได้มีเธอนั้นใกล้ๆ
เพิ่งรู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครเราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว ครับผมยังไงนะครับพวกเราอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเราด้วยแล้วก็ดาวน์โหลด Line Melody ด้วยนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนอีกทีครับ
ครับผมแล้วก็สิ้นปีนี้นะครับผมก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยเราพบกันแน่นอนครับผม
ครับเจอกันครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
โลกนี้เป็นอย่างไร
Line Melody。